แหลกไหม
ยังไม่เห็นจอเลยว่ะ ตอนพี่เล่นมันไม่แหลกใช่ไหมพี่เอก
แหลกเขาบอกว่าแหลกจนค้างเลย
ไม่หมายถึงว่าตอนพี่เล่นเองอะ
คอมกูไม่แหลก เดี๋ยวลอง ครับถามอะไรครับว่ามาขอบคุณใจส้มนะครับ ให้ลองไปเข้าไปสร้างห้องวิ่งดูก่อนว่ามันได้ป่ะถ้าไม่ได้ก็ได้ลงกับตีมแล้วก็นี่หมายแม่งเลย
น่าจะได้ดูกัน
ไปสร้างห้องให้กูหน่อยโทร
มาเลยจอยมาเลย
มีไอดีเสื้อที่กรอบไม่มีครับ เดี๋ยวให้ยอนดูให้
มันได้พี่ แต่อาจจะต้องถ้ามันยังไม่หายอีกเดี๋ยวลดมาเป็นแบบ1080เท่ากับบ้านม่วงเพราะว่าตอนนี้พี่ stream 2K ไง
แต่มีไอดีชุดไฟนะครับใครสนใจทักแฟนเพจได้เลย 130,000
เจอครบทุกตัวเลยเหรอเฮียโคตรจีดอะ
แค่นี้ก็หายากแล้ว
ไฟ ปกติผมไม่หา killer อยู่แล้วพูดถึงอะ เฮียแม่งโคตรแรงอะเซอร์อย่างเดียว
กระตุกไหมยอน กระตุกไหมบ้านแดงทุกคน ทั้งสองทางทั้งสองช่องทางเลยกระตุกว่ะ
น่าจะหายแล้วพี่ลองไล่ลองตีซัดสักทีสองที
เนี่ยมันตีแล้ว โทรข้ามหน้าต่างมาเลยโทร
ปกติแล้วไปลุยดิ
ปกติแล้วใช่ป่ะไม่แหลกแล้วใช่ป่ะ ไปลุย ลื่นแล้วแม่กระตุกโอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตามเลยตามเลย เสื้ออีเวนต์ไม่มีครับไม่มีครับ ของผมมีแต่โชคชุดไฟครับ พวกชุดเสื้ออีเวนต์ไม่มีครับ ย้อนตามได้เลยนะ
เอ้ยมันไม่ขึ้นเหรอพี่
ขอใหม่ขอใหม่ กระตุกหน้าล็อบบี้แทนตอนนี้ก็กระตุกเหรอ ตอนนี้ก็กระตุกเหรอ
ใช่เหรอ
บ้านไหนกระตุก
บ้านไหนกระตุกบ้านม่วงหรือบ้านแดง
ผมดูปกตินะ YouTube อะ ทวิตอะดูกัน
บ้านม่วง
โอ้มันม่วงแหลกจริง เออกระตุกจริง
แต่ผม เซตใหม่รอบหน้าผมที่เดียวเลยบ้านแดงที่เดียว ไปด้วยกันน่าจะ
อ๋อมันเป็นพักๆว่ะบ้านม่วงเป็นพักๆตอนนี้หายละ
ไม่ไหว
ตอนนี้หายละ เออตอนนี้หายละ ทวิตอะ เป็นพัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ๆส่วนสำราญแค่นั้นแหละ แล้วทำไมเสื้อเป็นอย่างนี้อะ อ๋อปรับใหม่เหรอเควินตินอะ
เป็นไรอะ ไหนวะ
โอ้ยไบร์ทเดอะบุยเดอะบุย
อุ้ยโห โบ๊ะเลยนะนั่น โบ๊ะเลยนะนั่น เอา
อยู่ไหนวะ
ก็แค่เปย์บ้านใหญ่ ไหลบอลไหลบอลไหลบอล ฟินเนสฟินเนส ไอ้ยทิ้งทิ้งทิ้ง บ้านใหญ่เล่นไปแล้วอะ
ผมไปดงบูน ต้องหาโทเทมก่อนวะ
นินิวเปมา50 มีแววพี่มาร์ตี้จะมา
อยู่ซ้ายบนฮิลเลอร์
วอตปาร์ตี้
challenge
เดินลงซ้าย
17หรือ
พี่เอก
กลาง
18 นะพี่พี่
ไหมครับ
อะไรนะยอน
วอตปาร์ตี้แข่ง
18 18
มายังไงอ่ะเนี้ย
มีแววพี่ปาร์ตี้จะมา challenge เนี่ยมันไม่รู้อ่ะมันไม่ค่อยเล่นแล้วเดดบายอ่ะขอบคุณครับขอบคุณ donate 50 บาทครับแล้วผมเพิ่มเวลาให้นะครับแป๊บนึง โอ้โหเจอกู
เฮ้ย อะไร
อ่ะพี่เอก
พี่อย่าลืมปิด stream ใน
ไหลบอล
Discord นะพี่
โอเค
หาข้าวกินด้วยได้เว้ย
กูพับ กู ไม่โดน กูพับ ทั้งหมุนทั้งมุด
เอจีเหรอ
แขวนแขวนแขวน
ขาวขาว
พริกหยวกผักชีฟ้าไหมแบบนี้
On me guys on me guys ไม่ไล่ว่ะ
ไม่มี
ตอนนี้ก็ตกทั้งสองบ้านเลย
เข้าบ้านใหญ่
แต่ต้องน่า
เอามันใหญ่
จะที่เดียวแล้วแหละครับคราวนี้ สองบ้านน่าจะไม่ได้แล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้กูล่วงอ่ะเนี่ย โหล่วงจริง
หนมกรุบ
ตามแบบโคตรแรงอ่ะ
อ่าพี่
มันไม่ให้เสร็จ น่าจะเฝ้า ไปขวาบน
พี่ช่วย
ไปซ้ายบน ไอ้ยไปซ้ายล่าง ซ้ายล่างซ้ายล่าง เฮ้ยเห็นคนวิ่งสายกลางใครพี่เอก ไปสายล่างอยู่ดี
เมกกูช่วยปะ
ไม่
ไล่พี่เอกสายกลาง
เพื่อนมาเพื่อนมา
ขึ้นบ้านใหญ่ไปนะเว้ย
ไม่ได้มาไม่ได้มา
<coughs> กลางแมปแรงเอากูเอากู
เดี๋ยวผมเซตได้ใหม่ทุกคนเดี๋ยวผมต้องลง stream และเซตใหม่ว่ะ
ไม่เอาอ่ะ ไปบ้านใหญ่ ปั่นก็ล้มไปอ่ะ
สองที่น่าจะไม่ไหวครับคอมผม มันอยู่ไหนไม่รู้นะ
บ้านใหญ่มั้งพี่ เสียดายกลางแมปจัด
เจอกูเจอกู ลากเข้าบ้านใหญ่
โอ้ดับเลย
ไหนวะเครื่องกลางแมปเองอะ เฮ้ย
ลงไปแล้วนะ
แล้วไม่ชิ่งอ่ะปล่อยเข้ามาเฉย เฮ้ย
ผ่านไปว่าไอ้เหี้ย
เฉียบเฉียบ
อันนี้
เฮ้ย
อู้
มีคนเฟสสองครับพี่อย่างงี้
กูพับแล้วแหละ กูเฮียย่อรอด ยอดตรงพุ่มอ่ะ <coughs> มันไหลบอลด้วยนะไอ้เฮียน่ะ <coughs> แขวนครับแขวนครับ คืบเครื่องนี้ ไปนะกลางแมปพุ่งไปเลย
เอาสุด
มิกช่วย สวย
ล่างมาซ้าย
ไนส์ โมลีป่ะวะโมลีดิ
หลวงกู
แต่มันอาจจะไม่ใช่โมลีก็ได้ใช่ป่ะพี่ยอนเป็นอย่างอื่นก็ได้อะ
ใช่
โอ้โหเที่ยวมาดักมา
ถูก
ฉีกไม่ทันฉีกไม่ทัน
เพื่อนให้กูแอบแอบก็ได้
เดี๋ยวรอช่วยอยู่ ไปเครื่องขวาล่าง สายบนนี่หน่อยก่อนต้องฮิวละบั่นละเหลือเครื่องเดียว
เหมือนไม่ได้มานะเหมือนมันกลับนะ ยังอยู่ยังอยู่อยู่บ้านเล็ก เจอเม็ก เม็กซ์โทมัส โอ้ไล่ผมว่ะบ้านเล็ก อื้อหือแม่งตีเลยแบบ ไม่ไล่แล้วนะ อาจจะไปซ้ายบนนะ สี่พุ่งอ่ะเดินพักอ่ะ เสร็จ ตัวขวาบนนะ
พี่
ไล่ใคร
แล้วก็ กลับไปหาพี่อะ อยู่ตรงเครื่องติดไปแล้วหลังบ้านใหญ่อะ อีกบ้านหนึงอยู่ไหนวะ
ล่างกลางพี่ย้อนกลับมา
โอเค โอเคพี่สวย มันเจอเม็กตรงไหนไม่รู้ผมกำลังมาเปิดร่างกลาง โทรเห็นเพื่อนปะ
เสียงมันอยู่ขวาบน
โอเค กำลังเปิดน้องล้อหลอกมาให้หน่อย
ออกได้ออกได้ออกได้
เพิ่งเริ่มเปิดอะเด็กหนุ่ม
ทันปะ
ไม่ทันนะเนี่ยถ้ามันชิ่งมาเลยพี่เอกอย่าพึ่งนะ
ไปมันไปเลยเอ้ยไม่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  มันยังเดินอยู่หน้าประตูอยู่เลยมันยังเดินอยู่เลย ล่าสุดนะไม่เห็นละ
มันอาจจะหมดพอดีอะ สว
เราออก
ย ว้าว
สวยใช่
เดี๋ยวผมลอง stream ก่อนทุกคนผมขอไปเซตใหม่ก่อนเดี๋ยวมา stream ใหม่ ที่เดียวเราพอเลย
ไหลบอลจริงว่ะ
ผมบอกให้ก่อน30 นาที